โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาล่าโรนัลโดนะฮะ โรนัลโด Iconic Moment นะไป ดี เอฟ ซี นะฮะ เอฟ ซี ฝากเปิดงบ สองพัน ทองนะฮะ งบ สองพัน สองพัน ไม่ใช่ สองพัน งบ สองพัน ทอง ล่าโรนัลโดนะฮะ คนเดียวเท่านั้น คนเดียวเท่านั้นนะฮะ งบ สองพัน ก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะ โอเค รออะไรครับผม ลุยดีฮะ ไป เปิดใน Android นะฮะ เปิดใน Android นะ เอ้า ทีเดียวมาเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อื้อหือ เบคแฮมนะฮะ เป็นเบคแฮม เป็นเบคแฮม เสื้อแขนยาวเป็นเบคแฮมนะฮะ แม่นึกว่าเป็นโดนะ อื้อหือ ถือว่า เอ๊ะ ทีเดียวว่ะ นะฮะ โอเค ของง่ายจังวะ นะฮะ ทีเดียวเบคแฮมมา แต่ก็มีสิทธิ์ได้โดเหมือนกัน นะฮะ มา สูตรเดิม ดูก่อน ชอบดู นะ ชอบดูโปรไฟล์ โอเค ไป เบคแฮมมาแล้ว ถ้ามาครบสามคนเนี่ย อืม โอ้โห สองครั้งติดว่ะ <laughs> สองครั้งติดว่ะ โอ้โห โอ้โห แล้วก็ตัวเดิมด้วย เดี๋ยวนะ มันใช่เหรอวะ นะ มันใช่เหรอวะ เอ้ย สองครั้งติดแล้วได้ตัวเดิมเนี่ย โอ้โห มันเป็นไปได้ยากมากเลยนะ เบคแฮมตัวที่สอง เดี๋ยวนะ ขอลองอีกที ดูโด้อีกสามครั้งอีกที จะได้เบคแฮมตัวที่สามหรือเปล่า เฮ้ย แต่เป็นไปได้ยากนะ เปิด Iconic ได้แบบสองครั้งติดอะ นะ เป็นไปได้ยากเหมือนกันนะ โอ้โห ไอ้ทีนี้ ถือว่าดวงมาจัดเลยว่ะ โอ้ย เริ่มเงียบแล้ว กูตัวนะฮะ เริ่มเงียบแล้ว เริ่มเงียบแล้ว เมื่อกี้ได้เบคแฮมใช่ปะ ก็ต้องดูเบคแฮม ดูแม่งเยอะๆ นะ ดูแม่งเยอะๆไปเลย แม่ ทีแรก ดอกแรกดอกสอง Iconic แตกนะ เอ้ย แม่ น่าจะ น่าจะไม่ได้ผลละ ไปต่อยาวๆฮะ ไป ลุย เนี่ย ขาวจั๊ว ขาวจั๊ว พันห้าครับผม อยู่ในช่วงพันเดียวก็เสียวได้ พันเดียวก็เสียวได้ นะ ขาวจั๊วอีกแล้ว เอาวะ เอาวะ <laughs> จะบอกว่าได้ไปเข้มนะ แต่โดไม่ได้นะ จะล่าโดนะเนี่ย ครู โอ้โห โทนี่โครสนะ ล่าโดได้เบคแฮม ล่าเบคแฮมได้โด อะไรอย่างเงี้ย โอเค มา แต่เบคแฮมมันจะมาก่อนนะเว้ยแต่ที่ผมเปิดเมื่อวานก็เบคแฮมมาก่อนนะ นะฮะแล้วก็โดตามมา แต่อันนี้มันมันโดมันไม่ตามมาไงมันเป็นตัวซ้ำไง เนี่ยน่าเสียดายเหมือนกันเมื่อกี้แม่ เอา โหเตะสามครั้งนะจะเป็นตัวซ้ำอีกหรือเปล่า เอ้ยออกดีจังวะ เฮ้ยเราดูทรงผมฮะ โอ้โหเป็นฟิโก้นะ เป็นฟิโก้ว่ะ ทรงผมไม่ได้ว่ะ ทรงผมไม่ได้ว่ะโอ้โหเตะดีนี้คือเตะยับยับเลยนะฮะเบคแฮมมาแล้วฟิโก้มาแล้วในงบ สองพัน เท่านั้นนะฮะเอาว่าเอาว่า เอาเรื่องอยู่นะแต่เสียดายยังขาดโดนะฮะโรนัลโดเท่านั้น โรนัลโดเท่านั้นฮะ ไป โรนัลโดเท่านั้นแต่เบคแฮมก็ถือว่าโอเคนะถือว่าคุ้มเหมือนกันนะเบคแฮมค่อนข้างโหดเลยนะฮะ มา ไปแปดร้อยสุดท้าย จะเป็นยังไง จะเป็นยังไง โอ้โห เสียดายอะเตะสามครั้งน่าจะได้สามคนนะจะได้จบๆไปเลย นะฮะ มา เตะสามครั้งว่ะ ในงบสองพันว่ะ น่าจะยากแล้วแหละผมว่านะน่าจะยากแล้วแหละ เออ แต่ก็มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันสี่ร้อยเนี่ยวิโครสคนที่สอง มา ดูไป ดูโดไป ดูโดไป <laughs> เนอะ รอบนี้แหละได้แน่นอนเนอะ ได้แน่นอน แน่นอน ขาวแน่นอนฮะ สามร้อยสุดท้ายนะฮะโอ้โหเสียดายนะเอาจริงเสียดายนะเตะตั้งสามครั้งโดไม่ติดสักครั้งเลยฮะ โดไม่ติดเลยอะเหลือสองครั้งสุดท้ายฮะ ไป น่าจะเป็นดวงนี่แหละ โอ้โห สุดท้ายนะฮะ ถือว่าแต่ผมมองว่าคุ้มนะผมมองว่ายังคุ้มอยู่นะเพราะว่าได้ตั้งได้ทั้งได้ทั้งเบคแฮมแล้วก็ฟิโก้ก็ถือว่าคุ้มในงบ สองพัน นะผมว่าคุ้มนะ เมื่อวานผมเปิด สองพัน ไม่ได้สักตัว ไม่แตกอะไปแตกแบบช่วงปลายๆแล้วอะนะโอเค แม่เสียดายนะ เบคแฮมหรือฟิโก้แต่ก็เป็นตัวใหม่ทั้งคู่นะฮะ เจ้าของไอดีน่าจะยังไม่มี น่าจะขออนุญาตดูนะฮะ ขออนุญาตดูทีมหน่อยเด้อ มี นี่เบคแฮม น่าจะเป็นตัวใหม่นะขออนุญาตดู iconic ด้วยนะ ขออนุญาตดู iconic ด้วย ถ้ามันซ้ำก็ก็นั่นแหละแต่เบคแฮมไม่น่าซ้ำนะ เบคแฮมไม่น่าซ้ำนี่ไงไม่ซ้ำไม่ซ้ำเป็นตัวใหม่ถือว่าใหม่ถือว่าใหม่นะฮะมีฟิโก้กับเบคแฮมโอเค นะฮะ คนนี้ โอ้โหแต่ ไรอันกิกซ้ำเบคแฮมซ้ำ นะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ ถือว่าไม่ได้ดูก็จริงแต่ถือว่าผมว่าคุ้มอยู่นะนะเบคแฮมกับกับฟิโก้ถือว่าคุ้มอยู่ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการเปิดให้ เอฟ ซี นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้เป็นละ บ๊ายบาย Let's go.